สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ผม นายก้องเทพทุ่งทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านภูมินิยมพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ผมขออวยพรให้ คณะผู้บริหารบริษัททรูคอร์ปอเรชั่น จงมีแต่ความสุขความเจริญ สมดังปรารถนา มีสุขภาพพลามัย ที่แข็งแรง และในปีใหม่นี้ก็ขอให้ ทุกท่าน และครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญห่างจากโรคภัย ไข้เจ็บด้วยเทอญ สวัสดีครับ